พี่น้อง ข่อยถ่ายหม่องล้างรถ ผู้เห็น ผู้เพิ่นบ่อยากเห็นเพิ่นก็อยากเห็นเนาะค่ะ ผู้เพิ่นเห็นแล้วก็ ธรรมดา แต่ว่าผู้เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็อยากเห็นคือจั่งข่อยมาสวีเดนใหม่ๆข่อยเห็นแต่ในหนังเด้ ว่ามันล้างรถแบบใดพอเฮามาอยู่พอเฮาก็ได้เข้ามาเห็นแล้วเฮาก็อ๋อมันเป็นแบบนี้บ่ก็สิคือข่อยล่ะ ผู้เพิ่นอยากเห็นเนาะผู้เพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นก็สิว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้บ่ คือจั่งข่อยมาใหม่ๆข่อยก็โอ้ยหางเอ้ยกูเห็นแต่ในหนัง พอได้มาเห็นแล้วก็มันเป็นแบบนี้บ่สูล้างรถ บ้านเฮามันบ่มีเนาะค่ะเฮาก็เห็นจั่งซี้มันก็ตะยกหัวเด้ <laughs> โอ้โอ้อย่าหดน้ำกูหลายสูเล่นสงกรานต์จวดจาดจวดจาด น้องหนูนะเห็นใหม่ๆนี่ย้านนี่เดี๋ยว ตื่นมันตื่นน้องหนูนะตื่นเลยเนี่ยไปแต่ย้านแต่แม่นางว่า เหมือนปานคนยุ่มยับยุ่มยับอยู่ แนวล่างมันแนวหมุนมันน่ะ ว่าเป็นตาย้านคือย้อนลูกข่อยย้าน เคลือบคานเข้ามาแล้ว มันเคลือบคานเข้ามาแล้วครับ รวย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 อยู่เฮ้ย ปานปีศาจเอารถคุลูคุลูคุลูอยู่ <laughs> สิเมียบ่เป็นเนาะสัวคุณ สเต็ปต่อไปค่ะ สเต็ปต่อไปว้ายมันก็เป็นตาย้านพี่น้องดำคือลือคือลืออยู่ปันนั่น พายุทอร์นาโด ข้างถึง ข้างถึงกับปาดหลังคาทางหน้าก็ล้อถ่าโอ้ย มันสิออกทะเลทะเลทะเลไปพุ่นละ <laughs> นางเสร็จสิ้นความสวยแล้วรถมันก็จะออกไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แม่ก็ย้อนลูกข่อยย้านพี่น้องลูกข่อยนอนในรถนางตื่นนี่แหละแม่มามาหนูกลัวหนูกลัว ดำคือลือคือลืออยู่ห้าต้มสู มันบ่พากันเมียดอกเนาะ พูด มองปั้นผ่าเขา ปั้นมันบักมามันบักสามกีบ <laughs> ว่ามันเครื่องในงัวบักสามกีบแม่ค่ะขาวๆกุลุนกุลุนอยู่ป่ะ คือปีศาจค่ะ อื้อดำคักดำแน่พุ่นไปขี่ยังออกมา อยู่เมืองนอก ล้างรถใส่เครื่องล้าง อยู่เมืองไทยใส่คนล้างใส่คนล้างไงโอ้ยสะอาดสะอ้านดี เครื่องมันบ่สะอาดเนาะ มันบ่คักใจหู พี่น้อง เมื่อไหร่มึงจะมาเมื่อไหร่มึงจะมา มันว่า คือปีศาจอีหลีเด้พุ่น รถนี่มันก็เป็นล้อมันก็เป็นหม่องเข้าล็อกของมันมันก็เลื่อนของมันเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เราสิออกไปเขาก็จังสตาร์ท ขับรถออกไป ที่ปัดความแห้งปัดน้ำออก เออปั่นปลาหมึก เว้ย เสร็จสิ้น โอ้ละออกจากโกดังมาแล้วเฮ้ย ไปและบ่เฒ่า เหลือดากมันบ่ทันแล้วโอเคถึงไฟแดงแล้วถึงจอดมาแล้วเอาไหมไฟเขียวขึ้นเห็นไหมคะ ไฟเขียวขึ้นก็สตาร์ทรถไปเลย <laughs> พี่น้องเลย ไปแล้วไปหาซื้อผักอีตูแกงเห็ดให้ลูกกันด้วยจ้า วันนี้นางงามจักรยานกับผัวไม่ไปทำงาน <laughs> ผัวข่อยก็บ่ไปเฮ็ดงานเมียหยุดก็หยุดนะมึงที่บ้าน โอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ